ทุกอย่างทำเองค่ะ นี่ตำกุ้งสด กุ้งสด กุ้งสุก แซลมอน หมูสามชั้น อ๋อ หมูหมัก วันนี้เจ้หมักแค่ซีอิ๊วขาวค่ะ กับพริกไทยป่น ก่อนทอดก็แค่เอาแป้งโกกิมาโห้ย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 แล้วก็ทอด ผสมน้ำนิดหน่อยเพราะให้แป้งมันเกาะหมูหั่นนะ ในส่วนของแซลมอนหอมผักซี่ผักชี ผักซี่หอม ซีหอมซ้อน อยู่บ่ <laughs> แซลมอน จุ้ง ผักซีลาว ซีลาวซาวลี่เด้อบ่แม่นซาว เด้ <laughs> เว้าเพราะเป็นหัวเว้าเพราะได้หัว บ่อยากหัวก็อย่าหัว <laughs> จ้ะ <laughs> ตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่ง ส้มตำกุ้งสด ในนี้จะใส่กุ้งสดไปด้วยค่ะ วันนี้จะมาทักทายกันแบบเยอะนะคะ เพราะว่าซิมีทั้งอัน หมูสามชั้นทอด แซลมอนทอด ป๊าบเอาไว้ใส่หน้าแบบ เอาส้มปูส้มปูกันไปเนี่ย หมูสามชั้นอยู่ฝั่งนี่ แซลมอนอยู่ฝั่งนี่ ค่ะ จะกินเป็นเมี่ยงไหม จะกินเป็นเมี่ยงค่ะ น้ำจักหน่อยกับเฮีย กุ้งสุก กับมี กุ้งสุก อ๋อซ้ำนี่ล่ะ Red radish ส้มปูส้มปุยไป แล้วก็อัน ถั่วลันเตาหวาน ส่ำนี่ล่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายวันมื้อนี้วันอังคารกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล กุ้งสดค่ะ ตำกุ้งสดมื้อนี้เอิ้นตำถาดนะคะตำเองทุกอย่างทำเองค่ะ นี่ตำกุ้งสด กุ้งสดกุ้งสุก แซลมอน หมูสามชั้นทอด ถั่งเช่า1แคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ30แคปซูล790 บาท มีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1นะคะสมมุติว่าเรากินก่อนอาหาร30นาที <laughs> กินก่อนอาหาร30นาทีสมมุติ กินแบบทิปๆอ่ะ โอเคสับต่อ อันผักซี่หอม ผักชีหอมผักอันหอมปลอมผักซี่ผักชีผักซี่หอม ซีหอมซ้อน อยู่บ่ <laughs> แซลมอน จุ้ง ผักซีลาว ซีลาวซาวลี่เด้อบ่แม่นซาว เด้ <laughs> เว้าเพราะเป็นหัวเว้าเพราะได้หัว บ่อยากหัวก็อย่าหัว <laughs> จ้ะ <coughs> หมูสามชั้น อ๋อ หมูหมัก วันนี้เจ้ยหมักแค่ซีอิ๊วขาวค่ะ กับพริกไทยป่น ก่อนทอดก็แค่เอาแป้งโกกิมาโห้ยๆๆๆๆแล้วก็ทอด ผสมน้ำนิดหน่อย พอให้แป้งมันเกาะหมูหั่นนะ ในส่วนของแซลมอน บางหันสะดุดไปนิดหน่อยจ้ะ เพราะว่าอันเมมความจำโทรศัพท์เต็ม เพราะว่าเจ้ยจะนำคลิป บางคลิปที่เคยลงนานแล้ว มาตัดเป็นเหลือ 3 นาทีไปลงใน TikTok นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับยอดติดตาม TikTok นะคะ เพิ่งจะเล่นค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อาจจะขยี้อยู่ให้แหลก เทิงแหลกเทิงฟุ้งบาด <laughs> จ้า เลิศ ตบท้ายจ้ะ เทิงกุ้งสุก เทิงแซลมอน แซ่บ <laughs>